ครับ สวัสดีครับ พันธุ์ของดีอีสานพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเบาๆ ครับ กินข้าวปุ้นพี่น้อง แกล้มกับหมากเดื่อน้อยคือเก่าครับ ใส่ข้าวปุ้นกับหมากเดื่อน้อยครับ ใส่กับยอดผักยุ่มอ่อนครับ อยู่หัวไฮ่ปลายนาคือเก่าพี่น้อง มาครับมา ข้าวปุ้นบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ยอดใบหมากยุ่มลงพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นครับ แซ่บนำกันยามมื้อเช้าครับ พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับ ดูดเส้นจวบๆ นำกันมื้อนี้ กินฮองท้องพี่น้อง เช้านี้ครับ แล้วก็ลงเตะข้าวนาหว่านคือเก่าครับ ตาก 3 มื้อแล้วพี่น้อง บ่ทันแห้งอยู่ครับ มื้อนี้นะครับ ถือว่าสิขนครับ ลมเย็นวีๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง เดื่อน้อยพอดีกินเมี่ยงเลยพี่น้องครับ ตำลำข่าครับ คำตาเหลือกเลยครับ ยอดบักยุ่มอ่อนกินกับข้าวปุ้นนี่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง เมนูเช้าครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ